สวัสดีครับ โต ขอบคุณนะครับผม
story บ่อยๆลองเล่นลองลองฝึกดูเผื่อแบบจะเป็นเผื่อแบบจะอะไรเฮ้ย
ได้แล้วแต่นะ
เฮ้ย เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ย ตั้ม
พูดเลยนะโหลวัยรุ่นใจเย็นครับ
อ้าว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 เฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษครับเปียกโห
เฮ้ย
ไอ้เก่าเอาบอกมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ให้หมอชุบเลย ไม่รู้มั่วมั่วจัดเลย ดอก มั่วฮะ โดดพี่ตั้ม พี่ตั้ม พี่ตั้มเขาทำเซลหมูใส่น่ะ
ไม่รู้หรอก ปลดล็อกได้ไหมปะ
เอ้ากูไม่ได้ดิ โดดครับใครครับนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คเว้ยพี่แจ็คเว้ย พี่แจ็คก็เดินเว้ยเจ้ยพี่แจ็ค ชุบวันชุบวัน พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คพี่ตั้มพี่แจ็ค สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับพี่ชายโอ้ สวัสดีครับพี่ชายสุดหล่อ พี่พี่พี่แจ็ค
อืม
เนี่ยเพลงเพลงเพลงนั่นนะครับไอ้ฟาเดย์เขาเปิดเขาเขาเปิดปล่อยซิงเกิลใหม่อ่ะ ซีกับซีนายพี่โคตรเพราะพี่ลองฟังยังครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ได้เลยพี่
ไปไหนมาเปียก
ไปลองติดมาเต้นสงกรานต์มาพี่
ไม่ไม่ถามชื่อผมบ้างเหรอครับ
ตาตั้มสวัสดีครับตาตั้ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ต้อย
เปียกมาใครครับน้อง
มากับตั้มครับมากับตั้ม รู้จักไหมครับตั้ม
เฮ้ย
ตั้มเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
คุ้นๆอยู่ครับ
คุณอะไรครับ
นี่ลอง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  make friend กันดิ ลอง make friend กันดิเผื่อรู้จักกัน
เออลองมาเฟซกันดูไหมครับเผื่อรู้จักกัน
เออลองลอง make friend กันดู
ขอยืมรองเท้าไปใส่หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
ขอยืมรองเท้าหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าใส่อีแตะมานานละ
เอาได้ครับพี่ได้ครับพี่ใส่ไหมไม่ใส่ไหม
มาเอาเพื่อนเหรอวันนี้น้องมาเพื่อนเหรอน้องเปียก
เออใช่ใช่ครับ
เพื่อนหรือว่าใครครับเพื่อนหรือใครนี่
เพื่อนครับเพื่อนเพื่อน
คนในแก๊งเก่าเหรอครับ
ใช่ครับพี่แก๊งเก่าครับ แต่ โหแก๊งตอนแรกขับเอาผาดตอนนี้ไม่ได้ขับเอาผาดแล้ว
หายหน้าหายตา เอาผ่านอ้าวไปไหนแล้วครับ
เหมือนจะขายป่ะใช่ใช่ไหมตั้มขายแล้วเนาะ <laughs> ตุ๊ตุ๊ตุ๊
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนเพื่อนเองเป็นอะไรอะ
ไม่พี่ลองพี่ลองไปเฟซกับเขาไหมล่ะพี่เขาเผื่อเขาอยากคุยกับพี่นะ
เออ
คุยเรื่องอะไร
ก็ลองแบบทำความรู้จักกันดูพี่
เออทำความรู้จักกันไหม
อุ้ย พี่ตั้มพี่ตั้ม
ตั้มเขาอยากรู้จักกันนะ
พี่ตั้ม
คุยคุยกันไหมครับ
พี่ตั้ม โอ้พี่พี่พี่คุยกับเขาหน่อยดิพี่คุยกับพี่แจ็คหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออคุยกัน
อะไร
เราคุยกับพี่แจ็คดิ เฟซกันใหม่อ่ะโห
เออ
ไม่เป็นอะไรกูไม่
เอ่อ make brother make brother อะ make brother อ่ะเงียบดีพี่
อะไร
อะไรไม่ไม่ได้เงียบ
ตั้มทำผิด ก็คุยกับเขาดิพี่ทำผิดกับเขาไว้อ่ะ
เอาง่ายแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างแคนโซเยตอะไอ้ไทม์อะกูก็ทื่อหมดแค่นั้นแหละกูไม่รู้แหละ
โอ้โห
โอ้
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 อย่าบอกให้แทงผมแทงนะผมบอกก่อน
โห อ๋อนี่คือที่อยากคุยกันก็เพราะว่าเรื่องนี้เอ้ยอะไรอะไรครับแทงอะไรไม่ไม่ใจเย็นครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
เขาอะไรนะเขาทำอะไรผมนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตั้งแคนโซเวียตที่ไทม์ทาวน์แล้วเขาจะกระทืบให้หมดเลย
ทำอะไรนะ
บอกเขาเอาตรงนี้ให้รอดก่อนไหมครับ
โอ้โห หลบพี่ตั้ม ได้ได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินไหม พี่ปรับวงไม้ดิพี่จะปรับวงไม้บีเปอร์ทำไมอ่ะ มาคุยกับเขาใกล้ๆดี
เออ
เลย make brother กันดิโห
เราเพิ่งเจอกันเราจะกระทืบไปเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
เอ้ย
เพื่อนเปียกนี่โหดมากเลยนะครับ
นี่หนึ่งครับพี่นี่หนึ่งเขา วันนี้เริ่มชุนเฉียว
เขาไปโตที่โตเกียวมาหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะพี่
ฝึกวิชาญี่ปุ่นมาเหรอครับฝึกลำดาบมาเหรอครับไม่ได้มาแทงกัน เจอหน้ากันก็แทงกันอย่างเดียวนะช่วงนี้
เขามีดาบอาคมอ่ะ
เขาเขานี่ช่วงนี้เขาชุนเฉียวพี่ช่วงนี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นายไง
โอ้โห นี่เพื่อนเปียกเหรอ
ไม่ไม่ครับเป็นพี่ครับเป็นพี่
เอาไปสิ
ใช่ใช่ครับ ผมผมไม่ได้ส่งการมา
เคย เคยเตือนไปแล้วอะไรที่แม่งไม่ควรเอากลับมาก็เอากลับมามึงแม่งไม่ไว้หน้ากูจัดอะ
มาถึงเรื่องอะไร
มันรู้อยู่แล้วกูพูดถึงอะไรมันรู้อยู่แล้ว
นี่ผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะเนี่ย
เป็นไงล่ะ สุดท้ายมันก็ทิ้งมึงไปเหมือนเดิม
ใครอะพี่ใครทิ้งอะครับ
แล้วคนที่ผ่านแพ้ไง
โห
คนที่ผ่านแพ้เอ็มดีอ่ะ ใครอ่ะ
เอาสีอะไรครับ ถ้าพูดหัวมาผมรู้เลย
มันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มึงก็ไม่ให้เกียรติกูแล้วแค่เนี้ยกูเข้าใจมึงแล้ว แล้วกูไม่อะไรกับมึงหรอก ไม่ไม่ไว้หน้ากูเลยไอ้เหี้ย ทำด้วยอะไรวะเนี่ยจิตใจมึงโหดร้ายจัดเลยกูทำอะไรให้มึงวะน้อง เกลียดกันถึงขนาดต้องเอามันมาเข้าแก๊งเลยเหรอ
โหพี่ตั้ม
มึงเกลียดกูเกินไปเปล่า
พี่ตั้ม มาถึงอันนี้มันยังพี่ทำเลยพี่พี่แจ็คเนี่ย พี่ตั้มบอกว่าพี่แจ็คหมายถึงใครอะครับเขายังไม่รู้ตัวครับพี่
มันรู้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วเชื่อกูดิ
ไปเอาใครเข้าแก๊งมา
จิตมึงถามจิตใต้สำนึกตัวเองดี
อืมอืมมาเออไม่ได้อยู่แก๊งพี่ เอ้ยมึงสองคนอะฮัลโหล ฮัลโหลมึงสองคนอะฮัลโหลเฮ้ย
โหลเฮียแหละ
พี่มึงโดนอะ พี่พี่พี่มึงทำผิดอะไรไม่รู้อะ มึงมาเคลียร์ดิ
ผิดกับพี่กูเปล่าเอ้ย
ผิดกับพี่กูบ้าไอ้สัตว์
อุ้ย
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มีปัญหากับตั้มนะครับมีปัญหากับกู
ขอโทษครับ
ไม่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 มีครับ
ขอโทษครับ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 
ผมไม่มีนะครับ
ขอโทษครับ
อุ๊ย
โอ้โห
เปียที่จะโดนต้นตีนไหมเนี่ยน้อง
พี่เพื่อนพี่โหดนะ
ไม่พอจะควักเลยจบ
นับนับนับ
โห หนึ่ง สอง สาม
อ้าวควักดิ ควักสิ
โอ้โหพี่เจ้าผมพักมันโดนผมพี่มาตายฟรีแน่นอน
ควักสิ
มาไอ้เหี้ยมากูตีไก่ตั้มแล้วใครแล้วใครตีกูป่ะ
เดี๋ยวไอ้เฮีย
กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาเดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาเด เฮ้ย
ไอเดซอส
ว่าไงพี่
ความกูแรงไอ้สัตว์จบไปไอ้เหี้ย
โอเคพลทหารเราไปหนึ่งละ
ร้อยน้อง จอก
มีใครจะแก้มือให้พลทหารเราไหม ไม่ เปียกเมื่อกี้พี่พี่แค่ทดสอบอะน้องพี่ไม่ได้ไม่ได้จริงจังพี่แค่ทดสอบพี่แค่ทดสอบน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เป็นประชาชนไง
เปียเอา
พี่แค่ทดสอบพี่แค่ทดสอบ
นี่เดี๋ยวพี่แก้มือให้นะน้อง
ไม่ผมตัวคนเดียวตั้งนานแล้วดูจากก่อนที่ผมใส่เดผมบริบทผมตัวคนเดียวตอนเนี้ย ซ้ายขวาผมไม่ได้มีแบ็คหนาไง
อุ้ย
โอ้
ตัวคนเดียว
เองยังมีแก๊งพี่ไม่มีที่อยู่เลยตอนนี้เรา
อยู่ผมปะล่ะ พี่จะอยู่กับพี่ตั้มอยู่กับพี่ตั้มปะล่ะ
โอ้
แต่เพื่ออะไรอะเปียก
เอาไม่ไม่มึงมึงมึงถือแรงหนามึงเอาป่ะไอสัตว์มึงถือแรงหนามึงเอาป่ะไอ้เหี้ยเอาป่ะเอาป่ะไอสัตว์เอาป่ะ
แต่อะไร ไม่เอาหรอก
แอคเหี้ยอะไรไอสัตว์ แอคเหี้ยอะไรไอสัตว์ แอค
อุ้ย
เฮ้ยใจคู่เลยเหรอ อดีวัดค่าพลังเหรอ
โอ้ผมชุบแล้วเฮีย
คุณพวกโปเกมอนอะ
ถือว่ากินการไม่ลง
ถือว่าเจ้ากันไป
ไม่ไปเที่ยวเหรอครับวันนี้
อะไรครับพี่
ไม่ไปเที่ยวเหรอครับ
ผมไม่มีเพื่อนนะครับไม่มีเพื่อนไปครับผมก็เลยต้องแบบว่า
อ้าว อยู่กันเยอะไม่ใช่เหรอตรงนู้น
ไม่แล้วเห็นลง story ใส่ชุดเฮลสไตล์นะใส่เสื้อเฮลสไตล์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับพี่แต่มันมันยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
เออแต่งแต่งรอเลยอะ เออ
เอารบกวนเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ขอโทษด้วยครับผม
อ่ะคืออะไรอ๋อ
ไปไป
พี่ตั้มพี่ตั้ม พี่ตั้มไหนพี่พี่เคลียร์ใจพี่แจ็คอะ
ชิล
เรื่องอะไรเปียก
ไม่คุยไม่เคลียร์ใจพี่แจ็คอะ
เดี๋ยวผมขับเองครับเดี๋ยวผมขับเอง
เอาเองครับเอาเอง
แล้วพี่แจ็คไปไหนครับ
เล่นตู้น้ำครับ
เชฟไปไปเนี่ย
ไม่พี่คุยพี่พี่อยู่คุยกันก่อนหนิได้ไหมพี่
คุยแล้วคุยได้
คนเรานานนานทีเราจะได้เจอกันนะพี่ชาย
ได้ครับ คุยอะไร
เราอยู่คุยกันก่อนพี่ รีบไปไหนอ่ะ
ครับผมอ่ะ
คืออย่างงี้อุ้ย
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
คืออย่างงี้พี่คืออย่างงี้ คือตอนหน้าผมมองว่าเออพี่กับพี่ตั้มแล้วจะแบบมองไม่มองไม่ถูกเอ้ย เออ มองหน้าไม่ติด แล้วพอจะมีวิธีไหนที่แบบว่าให้มองหน้าติดบ้างอะพี่
อะไรอ่ะ
คือตอนหน้าพี่ก็ผิดใจกันถูกไหม
ผิดใจอะไร ผิดใจใครอ่ะ ไม่
ใจพี่ตั้มเลยพี่
พี่ไม่ผิดใจใครนั่นแหละ
อ๋อ แต่พี่ตั้มเหมือนเขาไม่ค่อยอยากคุยกับพี่นะมองมองออกนะ
พี่ ไม่เป็นไรเอาที่สบายใจไม่สบายใจก็ไม่ต้องคุย สบายใจค่อยคุยก็ได้ ดีไหม
ครับพี่
เขาเครียดเปล่าเขาโดนโปกงโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อ๋อโอเคพี่ อุ้ย พี่ตั้มดูได้ไงอ่ะ
ไม่พี่พี่เห็นเขาเล่นทุกวันเลย เช้าอ่ะ พี่อยู่ตลอดอ่ะพี่ไปดูโต๊ะอะ พี่เขาเฮียวเฮียวทุกวันอ่ะ
โอเคพี่ผม
เป็นไงบ้างเนี่ยเองเป็นไงบ้างเนี่ยไงบ้างเนี่ยฮะ
ผมผมก็ปกติดีครับพี่ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆร้อนยาครับ
เจอโปโลไหม
ไม่เจอเลยครับพี่ไม่เจอเลยครับ
เอ้า เขารบกวนเวลาหรือเปล่าไปไปไปเขาครับ
เออเออเออ
ไปเขาเถอะรบกวนเวลาแล้วครับผม
เขาเหมือนเขาจะไม่เข้านมนี้นะครับฉุนเฉียวตลอดเวลา
อืมอืม
โอเคพี่จ้าผมไม่รบกวนพี่แล้วพี่ เที่ยวเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับพี่ชาย
เที่ยวแหละไม่เที่ยว ที่ไหนอยู่ไหนตู้น้ำ
ข้างบนไปแล้ว